ครับ มื้อนี้ได้รับฉันทานุมัติจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทำหน้าที่เป็นผู้เว้า เป็นผู้จัดลำดับพิธีกรรมนะครับ พิธีการ อาสิเว้าถืกเว้าผิดก็ขอกราบอภัยในเด้อ ผู้ข้าก็น้อย ความรู้น้อย ความรู้บ่แน่น เอาก่อนอื่นว่าหันได้สนทนากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นว่ารวบรัดตัดตอนให้มันเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวสิเช็คความเรียบร้อยนิดนึง เพื่อเข้าสู่พิธีกรรมและเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อย อ้าว สรภัญญ์บ้านบงอยู่ไส ขอเสียงแหน่ อ้าว มันคือมีสามคนหนึ่งบัดนี้ เอา น้องเออยู่ไส น้องเอ ยกมือ โศกดินแดง ป๊าด โศกดินแดงถึงมาหลายเท่าบัดนี้ อ้าว ทุ่งบ่อ ทุ่งบ่อทรงบ่นี่ โอ้ ทุ่งบ่อเห็นตั้งแต่หน้าผู้ใหญ่บ้านกับผู้ซอยตัวนี้ สรภัญญ์เด้อครับ สิเค้กสรภัญญ์ หนองจาน หนองจาน ใช่ล่ะ
แสงวินัย
บ่มีติ เอาพระอธิการอนนท์นี่บ่มาบ่ นี่แม่นบ่คือติทิมติปากันแท้ เอาต่อไป นนตะคอ นนตะคอสรภัญญ์มาบ่นี่ เอามายก เอามายกจ้อเถอะ ยกมือน่ะ ยกสุดๆ โลด ลำให้สุดแขน แบนให้สุดมือ มันจะค่อยสิงามเด้อ เอาต่อไป ดอนกลางมาบ่ ดอนกลางมาแต่แม่ขาว สรภัญญ์บ่มี แสดงว่าบ่มีความสามารถ เอาโคกพะงาน มิตรจันลั่น หลวงพ่อทรงฤทธิ์ อ้าว เก้าโก บ้านเก้าโกบ่มีเนาะ บ้านคู่ เออ มาหลายแท้ บ้านหลวงพ่อพระครูศรี อ้าว ต่อไป โนนสะอาด โนนสะอาดบ่มี สรภัญญ์มาติแม่ อ๋อ บ่มี มีแต่แม่ขาวเนาะ โคกเมฆ โคกเมฆก็มีแต่แม่ขาว อ้าว บัดทีนี้เด้อ ฟังนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นก็เลยว่า พญายร่อง ว่าซั่น เราคือเอิ้นพญายร่องตะกี้นะครับ เอิ้นติดปาก เอาเลยว่าซั่น เอาสรภัญญ์ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการนำเสนออนุรักษ์วัฒนธรรมมรดกอีสานพี่น้องนะครับ ถือว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้มีการแข่งขันเด้อแม่เด้อ สรภัญญ์ ผู้เข้าใจก็จะซีเรียส บ่แม่นว่า โอ้ย บ่ได้มาแข่งมื้อนี้ บ่เอาเต็มที่ เอาเต็มที่ เราแสดงออกด้วยอนุรักษ์วัฒนธรรมมรดกอีสานเด้อพี่น้องเด้อ เอา เป็นการเคารพต่อสถานที่ และสรภัญญ์มาทุกบ้าน เขายินยอมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันว่า จะยกผลประโยชน์นี้ให้กับทางเจ้าภาพ ก่อนเป็นผู้ร้อง เจ้าภาพบ้านไหนล่ะ บ้านบง มา บ้านนี้เชิญ เอามีกิจกรรม มีคู่ตอบเด้อ คนลูกน้องแบบไหนกัน แนะนำ นำ เอาเชิญบ้านบง บ้านบง สรภัญญ์บ้านบง เอากระหม่อมเลยบ่ เอากระหม่อมเลย มันจะค่อยสิง่าย อันนั้น
อ่ะพี่น้อง บ้านบงพร้อมยัง ครับผมเดี๋ยว ทุกบ้านที่มาเมื่อนี้นะครับก็ได้ร้องกันอย่างละครับสารพัน เป็นการสืบสานประเพณีนะครับอันเดิมอันงามนะครับตั้งแต่บรรพบุรุษมา เชิญบ้านบงซะก่อนนะครับบ้านเจ้าภาพในฐานะบ้านเจ้าภาพเสียงดีพอดีว่ามีการประชันกันว่ามีการประกวดนะครับให้คะแนนกันเราจะมานะครับห้องเมืองมา ต่อไปเขาจะไปน้ำกันได้บ่นะครับตำบลบ้านคู่ครับ